มีคน search หาผมใน YouTube
ตอนนี้ก็
ว่าคนนี้อยู่ไหน
เลิกงานแล้วพี่น้องพ่อแม่พี่น้องเข้ามากิน อันนี้อะไรคะน้องต้าคะอันนี้อะไรคะ
ทุเรียนครับ
ทุเรียนนะคะทุเรียนบ้านคุณเหรอคะ หมักมี่ค่ะ <laughs> แล้วก็มี อันนี้อะไรคะถุงๆเนี่ยอาหาร มื้อไหนคะเนี่ย
นี้เป็นแกงอ่อมครับ มื้อแรงครับ
แกงอ่อม
มื้อแรง
มื้อแรง
แกงอ่อมมื้อแรง
ซิมแล้วแซ่บบ่ ยังไม่ทันได้ซิมเลยซิมิ
ยังไม่ชิมเลยครับ
แล้วก็อันนี้ก็หมักม่วงนะคะ มะม่วงน้ำพริกน้ำปลาหวาน จากกนกวันนะคะแซ่บหลายพี่น้อง น้องๆคนนะคะ
กินยากอย่าง
ตอนนี้คือ
อย่างมันเหนียว จะเอาอะไรกับพี่อ่ะ
อันนี้ยะถิ่มเด้อเนี่ยเอาไปต้มเด้อเนี่ย น้ำหมักมีนะพี่น้องเด้อ
ก็สั่นแล้วครับ ก็มันตอนนั้น
แซ่บแซ่บ
กินดีแล้ว
จวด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 นะ
เออเห็นไหมเนี่ย
เออว่ะ
อันนี้มาดูทักษะการปอกนะคะ อันนี้เลิกงานแล้วนะคะ เลิกงานแล้วค่ะ เลิกงานก็มาหาของว่างกินกันนะคะ
แล้วสั่งแล้ว
ตามภาษาบ้านบ้านเฮ้านะคะเนาะพ่อแม่พี่น้อง
นี่ออกกล้องนี่ดังเนี่ย นี่
นี่นะคะ
เด็กกว่า
เฮ็ดจังใดมันจังสิ บ่เปื้อนยาง ผู้ใดเอามาฝากนี่มักมี่นี่
สายห้า พี่บุญชัยครับ
โอ้ยขอบคุณพี่บุญชัยค่ะ ตอนนี้พี่บุญชัยก็กักตัวติดโควิดอยู่ที่บ้านนะคะ <laughs> ชิบหายแล้ว อันนี้พี่บุญชัยก็เอา หมักมี่หรือขนุนนะคะ มาฝากน้องๆนะคะ น้องพลค่ะ อันนี้ก็ มะม่วงจ้ะ จากไซเนมมะม่วงจากไซ
มะม่วงจากพี่ปุ๊กครับ
พี่ปุ๊กนะคะพี่ปุ๊กก็มาจากพี่นาราอีกทีหนึ่งนะ
เอาอินเตอร์ลานะครับ
พี่นาราก็มาจากข้างบ้านอีกทีหนึ่งค่ะ
รักมาครับ
สรุปก็คือขโมยมาจากข้างบ้านนะ แล้วก็อันนี้นะแต่ว่าน้ำพริกน้ำปลาหวานนี้สนับสนุนจากน้องปุ๊กนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ สำหรับมะม่วงอร่อยๆนะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นอาหารจากอย.นะคะ วันนี้ก็ได้พี่น้องก็ได้กินแกงอ่อมนะคะเนาะ แซ่บหลาย เป็นยังไงคะรสชาติ แซ่บวะสุดยอดเลยวะ
ยอดครับ
ปิดคลิปให้นะปิดคลิปให้นะ
คิดยังไงล่ะ
ปิดคลิป ฝากกดไลค์กดแชร์
เราใครชอบคลิปนี้นะครับแน่
อ่ะปิดคลิปยังไง
ปิดคลิปเขาก็บอกว่าอะไรนะฝากกดอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ
วันนี้ก็พอหอมปากหอมคอนะครับ กับน้ำจิ้มมะม่วงสูตรเด็ดจากพี่ปุ๊กนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดฝากกดถูกใจกด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ
<laughs> อันนี้ เซิร์ฟนะคะ ไม่มีดราม่านะคะ หลังเลิกงานค่ะ เลิกงานแล้วเนาะทองน้องเนาะ
เรื่องงานแล้วครับ
ทำงานเต็มที่ทำงานก็คือทำงานกินก็คือกินนะคะ พวกเรา นี่นะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ